สวีดัต แอนสวัสดี
อะไรของมึง สวัสดีครับผมเช่นรายการทิปสัตว์ชีวิตนะครับผมวันนี้เราต้อง cast เกม Five Nights at Freddy's ครับผม
พูดกับคนไม่มีเสียง ตอนแรกก็พูดแบบแหบๆครับ เล่นสิครับ
Intro เริ่มได้
ไม่ต้องใส่ครับ
Intro เริ่มดิ
何もかも振り切って未来へ進め Speed away 誰にも追いつけないほど。
เรามาอยู่ในกุ้งเป็ดประกันภัย เอ้ามาถึง
คนละเรื่องแล้วเว้ย
ผมชอบนะของ
คนกายพูดไม่หยุด อ้าว
เอ้า
ตัวอะไรมามะ
อย่าบอกว่าเลิกตายตั้งแต่เริ่มนะ ไอตัวซวยอยู่ข้างๆผมเลยจะแพ้
ไม่ต้องแล้ว ขออนุญาตไปกินน้ำแล้ว
<laughs> คุณจอน ไม่
ทำไมครับ
กูหรอก
ไปซิลท่อทำไมครับ
เอ้า เพื่อความสำราญใจแห่งความ
มันไปห้องนั้นใช่ไหมครับ
เย่
แล้วคนซิล
ผมเป็นคนไม่ชอบเติม S นะครับผมไม่ชอบเติม S
เพราะว่ามันต้องออกเสียง
yes yes yes
yes
yes
มันเรียกยาวใช่ป่ะครับ
yes
เรียก แล้วมันอยู่ไหนแล้วครับ
yes
ตรงไหนสปริงเด็ดเวลามันมาห้องนี้
นี่เห็นหัวป่ะเห็นหัวป่ะ
เห็นตอนตัดแต่งให้คืนได้ป่ะ
เห็นหัวยัง
เห็นแล้ว ที่มันอยู่ใกล้ๆกับ ไอ้หมีสีน้ำตาลที่มันถือพิซซ่าอยู่ครับ
ไม่มันถือควย O O L O O L O
ใครสอนมาวะ
O L O ไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้แต่เรียกก่อน เดี๋ยวเสียง
กล้อง error ถ้าเกิดเกมนี้ไม่มีการ error คุณว่าสบายไหมครับ
อ๋อผมรู้จักคนเออเลยครับผมตั้งอยู่นั่งอยู่ข้างๆผมครับ
ผมบอกว่า error
เออเหรออ๋อเนี่ยไอเออเลยหนู อุ้ยก็
ขออนุญาตไปเจอแมงเกิล
ฮะ
แมงเกิลมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรแค่มาร้องเพลงหน้าห้องเรา
อ๋ออยากเจอมันได้ไหมจัดให้เดี๋ยว
มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร แค่ทำให้เรากดเสียงไม่ได้อย่างเดียว แค่นั้น
ไม่ใช่อะไม่ใช่คุณจอมั่วนะครับผมไอ error มันมั่วครับ
แล้วทำยังไงถึงมันจะไปครับ
ไอ error ครับผม
ทำยังไงถึงมันจะไปครับ
ไอ error เข้าใจยังไอ error
เข้าใจแล้ว
พูดไร้สาระมานานแล้วมาพูดเกี่ยวกับเกมซะบ้าง ผมบอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่กากมากครับผมไม่เคยโดนหลอกเลยนะครับผม
ด่าได้ปะ ด่าแบบทั่ว
ผมไม่เคยหลอกโดนหลอกเลยบอกตรง เกมนี้เป็นเกมที่กากมากเล่นกี่ภาคก็ไม่เคยแพ้เว้ย ไอ้ครั้งที่แล้วเราประมาท ครั้งนี้จะไม่มีเรื่องแบบนั้นไม่เฮ้ยผม
คนพับกล้องทันครับ
เห็นไหมผมเทพไง
คนปิดห้อง
เรากำลังจะทำแบบนี้
ตอนแรกจะเปลี่ยนห้องใช่ไหม
ไม่เราจะทำอยู่แบบเนี้ยกินเกียนไป
ทำทำไมครับ
ฮะ
เออเลยอีกแล้ว
เออเลออะไรตั้งนะจะเออเลอตามจอไปทำไมเนี่ย
คุย
ไอ้โซโซอย่าเป็นอยู่ใกล้นะเดี๋ยวแพ้
เกมนี้เล่น
เฮ้ยอย่าไปดึงเดี๋ยวจะกบ What the fuck
เล่น Hello
วงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม วงกลมวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม
วงกลมวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม
ให้คุณจอมวิเคราะห์หน่อยว่าคือ
สี่เหลี่ยมแบบผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ
ผืนผ้าครับผม
ไม่อยากพูดเลย
<laughs> อะไรอ่ะรู้เหรอคืออะไรถ้าใครที่เป็นเพื่อนผมที่โรงเรียนนะครับผมจะรู้ดีว่ามันหมายความว่าอะไร
ต้อง
ว่าเวลาผมต่อสู้ผมจะพูดคำนี้ตลอดวงกลมวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม
เหมือนกับ
เวลาใช้
เล่นมันแบบเล่นเกมเป็นที่มันมีวงกลมสี่เหลี่ยมอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
วิธีใช้ skill ของเรา
ก็คือเอาแบบนั้นชนะตลอดเลยใช่ไหม
วงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยม
ห้าเหลี่ยมมาจากไหน
ไม่มีครับผม วงกลมวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม นี่คือ skill วงกลมวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วก็ผมลองนึกภาพสิครับผม วงกลม
คุณครับ
เดี๋ยว
เวลาคนไปเล่นเก็บ
นี่คุณลองนึกก่อนวงกลม วงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม
วาดได้บอก
วาดได้บอก เดี๋ยวตอนตัดต่อวาดได้บอก
ได้
เดี๋ยววาด เอ้ย
แอปที่ผมเดี๋ยวนี้ผมใช้ตัดต่อเนี่ย
ห้ามพูด intro ของพวกเราเดี๋ยวผมจะบอกนะครับผมจะใช้3 intro คือ intro ของพี่กัน1และ intro ของเราแล้วก็เวลา
และอันที่3นะครับ
อันที่3ก็เป็นของ Minecraft ครับผมเวลาพวกเรา cast Minecraft
ก็คือต้อง
เล่น Minecraft เท่านั้นที่จะใช้ครับ
ต้องให้ผมทำอีกแล้วใช่ไหม
อ้าวหรือว่าคุณจะไม่ฟังผมไม่งั้นคุณจะโดนคุณตี
ใช่ผมทำอีกแล้วใช่ไหมครับ
คุณไม่ฟังเหรอ
ฟังอยู่
จะทำหรือไม่ทำ
ทำครับ
จบ พูดแค่นี้จบ
ถึงไม่ทำที่นี่เลยครับ
อ้าวมึงทำที่นี่ที่นี่มันมีเน็ตเหรอครับ ไม่รู้เป็นไรเน็ต
ไม่มีเน็ตก็ทำได้ครับ แต่หา intro ต้องใช้เน็ตครับ
กูอยากจะกระโดดถีบมึงสองขาจริงๆ
เสียงน่ากลัว
น่ากลัวพองไป
และอยู่ไหนครับเนี่ย
สปริงแท็บอยู่นี่ครับผมดูเล่นมาตั้งนานแล้ว ไม่ได้ไปไหนทั้งสองห้องนี้เลยไอ้กากเอ้ยบอกแล้วว่านี่คือเกมกาก EP ที่แล้วเล่นให้จัดดูเฉยๆ EP นี้เอาจริงเว้ยไอ้กระต่าย
ไอ้กระ
หัวคุย
กระต่ายหน้าส้นตีน อะไรนะในคลิปภาคคุณเรียกว่ากระต่ายผสมตัวเหี้ย
ตี6แล้วเห็นไหมบอกแล้วเมื่อกี้แค่เซิร์ฟเนี่ยเอาจริง ไอจอมบอกนี่คือเสียงหัวเราะหรือเสียงอะไรกันแน่
ผมขอเล่นครับ
ไม่อ่ะคุณจอมเล่นไม่เป็นครับผม เค้ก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 
ปืนใช่ไหมเนี่ย ตอนแรกผมก็เห็นเป็นปืนครับ
จานปืนบ้านพ่อจอมดิ
ตอนแรกก็เห็นเป็นปืน
เออ
แต่เราไม่อยากไปหาเด็กเลย
เราจะไปหาเด็กกันมีปัญหา
แล้วไปทางไหนครับ
นี่ไงเฮ้ยเด็กจับตัวมั่งเลย
อย่าบอกนะเกมจบแล้ว
โอเคเจมส์จอมกดฝากกด subscribe และกด
คุณนี่หาแต่เด็กเนาะ
ไลค์ด้วยครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
เวลามันยังมีเหลือนะ